สถานที่ถ่ายเทพลังร้ายแก้ดวงตกได้ในกรุงเทพ จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เราก็จะพูดถึงสถานที่หนึ่งนะครับที่เราจะไปขอพรแล้วก็ไปแก้ดวงตกนั่นก็คือเทียนฐานนะครับที่จังหวัดสระบุรี ซึ่งเห็นมีคนสนใจมากเลยนะครับ ทีนี้คลิปนี้เนี่ยก็เลยจะมาแนะนำให้ฟังนะครับว่าในกรุงเทพจริงๆเราก็มีที่ที่สามารถแก้ดวงตกได้ เพียงแต่ว่ายังไงมันก็ไม่เหมือนเทียนฐานนะครับ เพราะว่าที่ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ที่เอาไว้ใช้สำหรับถ่ายเทพลังร้ายๆออกไปจากตัวได้ แก้ดวงตกได้นะครับ แต่อาจจะไม่มีใครนิยมขอพรกันนะครับ ไม่เคยมีสถิติบอกด้วยนะว่าขอพรแล้วจะได้นะครับ เพียงแต่ว่าเป็นที่ที่เหมาะที่เราจะมาแก้เรื่องร้ายๆออกไปจากตัวเรานั่นเองนะครับ สถานที่แห่งนี้อยู่ในกรุงเทพด้วยนะครับ สถานที่นี้ก็คือ วงเวียนโอเดียนนั่นเองนะครับ วงเวียนโอเดียนนะครับก็ตั้งอยู่ใกล้ๆกับวัดไตรมิตรนะครับผมวงเวียนนี้มีมานานแล้วเหมือนกันนะครับ จะเป็นอยู่ทางต้นหัวของเยาวราชนะครับ บางคนก็จะเรียกว่าตรงนี้เป็นเหมือนปากมังกรนะครับ เปรียบเทียบเป็นเสมือนลูกแก้วที่อยู่ในปากมังกรนั่นเอง ถ้าเราเทียบถนนเยาวราชเป็นตัวมังกร เป็นท้องมังกร วงเวียนโอเดียนจะเป็นปากของเขานะครับ ซึ่งวงเวียนโอเดียนจุดนี้เนี่ย ถ้าเราจะสังเกตให้ดีนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีเสาสีแดงนะครับ ที่เหมือนศาลเจ้าอยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับ เราสามารถไปตรงนี้ได้นะครับ ให้เราข้ามถนนเข้าไปในตัววงเวียนนะครับ และเดินเข้าไปตรงกลาง เราจะเห็นแผ่นเหล็กสีทองที่พื้นนะครับ ตรงนั้นจะเขียนว่าตี้หรือแปลว่าดินนั่นเองนะครับ ให้เราสามารถไปยืนบนแผ่นเหล็กอันนั้นได้เลยนะครับผม และก็เมื่อเราไปยืนบนแผ่นเหล็กแล้วนะครับ ลองแหงนหน้าดูนะฮะด้านบนนะครับ เราจะเห็นแผ่นเหล็กอีกแผ่นหนึ่งที่อยู่ตรงคานของเสาสีแดง แผ่นนั้นจะเขียนว่าเทียนนะครับ หรือฟ้านั่นเองนะครับ ตรงนี้แหละเป็นจุดองศาที่ศูนย์ของกรุงเทพนะครับ ในเรื่องฮวงจุ้ยนะครับ ถือเป็นจุดที่ถ่ายเทพลังงานออกไปจากตัวเราได้นะครับ ฟ้านะเมื่อมาเราไปยืนตรงกลางก็กลายเป็นตำแหน่งของคนนะครับ และไปเหยียบลงบนเหล็กของดินนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นจุดที่เราสามารถถ่ายเทเอาพลังไม่ดีออกไปนะครับ ซึ่งพลังไม่ดีในทางวิทยาศาสตร์ เราอาจจะหมายถึงประจุบวกทั้งหลายนะครับ ที่มันเกาะตามตัวของเราโดยธรรมชาติอยู่แล้วพลังพวกนี้ทำให้เราป่วยบ้างทำให้เราอ่อนล้าอ่อนเพลีย สมองไม่แจ่มใสเห็นนู่นเห็นนี่เห็นแวบเห็นลางไม่ดีรวมถึงของต่างๆนะใครที่เชื่อเรื่องของโดนของร้ายของไม่ดีเข้าตัวนะครับ เราสามารถไปยืนตรงนั้นบ่อยๆได้ เพื่อถ่ายเทให้พลังร้ายออกไปทุกปีนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยแม้แต่สมเด็จพระเทพเองท่านก็ไปทุกปีในวันตรุษจีนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไปยืนไปรับพลังไปถ่ายเทพลังออกเช่นกันนะครับสำหรับใครที่สนใจไปนะครับ ก็สามารถไปเองได้เลยนะครับ ทุกวันเขาไม่ได้ปิดนะครับ สามารถไปยืนรับพลังนะครับ เราก็ไปยืนในตำแหน่งที่ผมบอก แล้วก็ถ่ายเทพลังออกสักพักหนึ่งนะครับ 5 นาที 10 นาที หรือ 2-3 นาทีก็ได้ไม่ต้องนานนะครับ เอาเท่าที่ไหว เพราะบางทีมันร้อนนะครับ แต่ก็จะสามารถถ่ายเทพลังออกไปได้นั่นเองนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ และก็มีคนรู้น้อย แต่ถ้าหากว่าใครสงสัยว่าที่นี่ต่างกับเทียนฐานยังไงนะครับ จริงๆแล้วก็มีการวางพลังงานคล้ายๆกันนะครับ เพียงแต่ที่เทียนฐานเนี่ยจะวางตามหลักของเต๋านะครับ 100% ถูกต้องนะครับ ตรงนี้จะเป็นหลักของธาตุเป็นหลักนะครับ อาจจะไม่ได้เหมาะที่จะขอพรนะครับ ไม่เหมือนเทียนฐานในลักษณะนี้นะสามารถไปถ่ายเทเอาพลังงานไม่ดีออกได้นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าอยากจะขอพรยังไงก็แนะนำว่าไปที่เทียนฐานสระบุรีอาจจะดีกว่านะครับ ก็ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับผมสำหรับใครที่มีคำถามนะครับ หรืออยากรู้เรื่องอะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาถามได้เลยที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีทีมงานเข้าไปเก็บคำถามนะครับ แล้วก็ทำเป็นคลิปดีๆอย่างนี้ในตอนหน้าๆให้ทุกท่านนะครับผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ หรือติดตามไลฟ์สดของผมได้ทุกวันอังคารและวันพุธนะครับ เวลา 2 ทุ่มนะครับผมก็ที่แฟนเพจผมเลยนะครับ ก็ยินดีที่จะเจอทุกคนอย่างยิ่งนะครับ สวัสดีครับ